โอ้ คอกสูงเออไหม นี่กระบะมีเนียมคอกสูงครับ ตอนเดียว โอ้โห โอ้วิ่งในป่าอ้อยครับผม เอาไปดูกันหน่อยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว มาไกลเลยครับ สวัสดี เอฟ ซี โซนสีคิ้วครับ จ้อยกระดุมหน่ะปลาโอ้ยตกหลุมอีกแล้ว โอ้ โอ้ วัยรุ่นสีคิ้ว นี่ วังฝุ่นท้องช้างครับ ดูกันหน่อย โอ้ เดก้า โอ้ มาร์คทรี โอ้ทำไมรถเยอะจัด <laughs> โอ้ไวอยู่เด้มาร์คทรีคันนี้ พอดีเมื่อวานก็มาหาฮีก็ตะเลิดมาสีคิ้วเลยนะครับ มาดูทีมงาน ทีมงานจานโก่งครับ มาจากสุรินทร์ ได้งานอยู่สีคิ้วประมาณ สองหมื่นเที่ยวครับ ไป เลยเลยเลย โอ้ลื่นครับ โอ้ใส่ดินแค่นี้เอง โอ้ยฝากรถผมไปไหม เออ ใส่ดินหายากครับ เอารองก่อนรองก่อน เออ โอ้บ่อเก่าเด้นี่ เอามามามา โอ้ยดินจะหมดแล้วตัวนี่ โอ้ บ่อใหญ่ โอ้ฟูโซไฟเตอร์ ตักไม่ได้หยุดเลยครับ จานโกงจะเล่นรถใหม่แล้วครับคันนี้จะขายครับ เอ ขายนะครับคันนี้ ไฟฟ้าตัดหมดแล้ว โอ้ดูไวอยู่นะ เออ อันนี้คันเร่งมือนะครับดึงเชือกนะครับ ไป โอ้ยใส่ไม่กี่ตักเองครับ มามา เอ็น พี อาร์ โอ้ อันนี้รถโซนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มีรถโซนสุรินทร์มาวิ่งอยู่นะครับ โอ้ ใส่ดินแค่นี้เองครับ แสดงว่าดินแถวนี้หายาก วิ่งไกล แต่ราคาเขาได้นะครับสามวันหมื่นครับ รถดำเหลือสามวันหมื่นนะครับอ่าสามวันหมื่นก็ตกวัน วันละสามพันกว่าบาท โอ้มาอีกแล้วครับโอ้ รถหล่อ เมกา กำนันโจ้อ้าว เออคันนี้คุ้นๆ เออ รถมาจากสุรินทร์ครับคันนี้ ไป เอใส่แนวยาวแค่นี้ครับ อ้าวเดี๋ยวจัดกง
ครับ
โอ้ย เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีเลยครับ
โอ้ ทำไมมันไวได้กันเนี่ย
ไหวไหม
ไวเลย
ใช่บอก
<laughs>
ทำไมไม่มีใครอยากซื้อหรอ
ขึ้นอยู่กับคนขับหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่มีใครอยากซื้อเหรอไหว
ขายเหรอขายเหรอ
ขายขาย
เท่าไหร่แล้ว
เต็มอ่ะรถสุดๆก็สี่สิบหกไป
สี่สิบหก
ครับผม
ลดได้อีกไหมสี่สิบห้า ได้ไหม
ได้อยู่ครับถ้าสนใจจริงผมอยากได้รถใหม่แล้ว
อ๋อสี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
บูมอาร์มเป็นไง
ก็มีน้ำมีอะไรอยู่ครับมันเป็นเรื่องปกติของมาร์คทีอยู่แล้ว
อ๋อ
ล้างหน่อยก็ ลึก
เอาดูการทำงานแล้วกัน
ครับผม
สี่สิบห้าได้นะครับนี่ เออ เร่งมือครับ จานโกงจะไปเล่นรถใหม่แล้วครับ เพราะว่างานเยอะเอาไม่ทัน พวกกีเล็กไป มา โอ้เดก้า เดก้ากระบะมีเนียมปาดไหม อืม ฝังฝุ่นใหญ่ซะด้วย เอา มาดูครับ ว่าจวดจ้าดขนาดไหนสี่สิบห้าปล่อยนะครับคันนี้ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า แปด ไม่แพงนะราคาสี่สิบห้านี่ เครื่องอาจจะมีอาการหลวมนิดหนึ่งนะครับเนี่ย สี่สิบห้าเอาไปบิ้วนิดหนึ่ง ผมว่าโอเคนะ เอาไปทำงานก่อนก็ได้ค่อยบิ้วนะครับ ถ้าอยากได้แบบไฟฟ้าเต็ม ไป นี่สายล่องมันต้องรถ พวกนี้เลย เจ็ด อี เนี่ย ไล่ไล่ไล่ เอ้รถมาจากไหนเนาะเนี่ยอันนี้ ไม่เคยเห็นเลยครับ ปรเมศ ไม่แพงนะสี่สิบห้าผมว่าใครหารถอยู่มาเอาเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ เอฟ ซี โอ้ เอฟ บี เอฟ บี เออโอ้สภาพนี่นางฟ้าเลยนะ เอฟ บี คันนี้ ไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ เอฟ บี เนี่ย โอ้เสาสูงจะด้วย เออลอนสาม อ๋อ เฮ้ยเท่าไหร่ สอง เฮ้ยหนึ่งสองสามสามลอนสาม เอ้ยเอาไปทำไมนั่นน่ะ โอ้ เออเอาแถม โอ้หนอจานโกง <laughs> เอออยากจะใส่ไปอีกเออเอาเอาเออเอา เออเอาแถมของแถม ไป อ๋อยัง อีกบุกี้หนึ่ง เหมือนจะเอาไปลงเหมือนจะลงไปชั้นล่างอีกนั่นน่ะ อืม วิ่งผ่านขนส่งจะด้วยนะงานนี้ ไล่ไล่ไล่ ว่าอันนี้สวยดีนะ ปรเมศ โอ้ ได้งานไกลแท้จานโกงนี่ แล้วงานก็ดีด้วยครับสองร้อยเที่ยว เบิกสองร้อยเที่ยวเบิกมา สุดยอดเลย สองร้อยเที่ยวนี่คือเงินโอนเข้าบัญชีจานโกงเลยครับแม่ ไม่ธรรมดา อืมมาอีกคันแล้วครับ มาเต็มพอดี ไล่ไล่ โอ้ มีลากลูกด้วยนะกันนี้ อ๋อ ไล่ไล่ อยากมาวิ่งอยู่นะสามวันหมื่นนี่ แต่ไม่มีรถมาครับ สวัสดีครับ โอ้ มาไกลแท้ อะไร โอ้ปลา อะไร
อ๋อไล่เที่ยวก่อน
อ้าว
แล้วไล่เที่ยวไหมบอก
เช็คเที่ยว อ๋อ วันหนึ่งก็ประมาณ เกือบยี่สิบเที่ยวครับเที่ยวละสองร้อยเจ็ดสิบ เห็นว่าอยากได้รถอีกประมาณสามคันนะครับ เออทำไมเสียงเป็นงั้น อ้าวหัวฉีดไปแล้วเนี่ย นี่ เดิมๆครับขับสบายใจ อ้าวอ้าวอ้าว เด็กก็ เอ๊ใส่นาซาแบบนี้ เจอคนส่งคนส่งปล่อยไหมเนี่ย ปล่อยไหม สวัสดีครับ ช่องดินด่วนครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน อันนี้มาจากไหนพี่
ผมอยู่หนองวังบัวน้อยนี่แหละ
อ๋ออยู่แถวนี้ป่ะอ๋อ เทอยู่ที่เดียวกันป่ะ โอ้ วิ่งไกลเหมือนกันเนาะ หาดินยากเนาะ สิบโลครับ ขาละสิบ แต่วันหนึ่งเหลือนะเหลือวันละสองสามพันนะ เพราะว่าเที่ยวสองเจ็ดครับ อ๋อ เออ แถวนี้ราคาดีไหมป๋า บางที่เออ สองเจ็ดก็ถือว่าราคาได้นะสองเจ็ดสิบโล วันหนึ่งสามพันได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้เหรอ ได้นะเพราะว่าสิบเที่ยวก็สองพันเจ็ดแล้วเนาะ น้ำมันน่าจะพันห้าอันนี้ได้ประมาณสิบแปดเที่ยวต่อวัน โอ้สิบแปดยี่สิบเลย โอ้ ได้อยู่สามพันน่ะ โอ้วันละสามพันก็ดีนะ รถดำอะไรได้วันละสามพันเนี่ย ไปป๋า โอ้เสียแด้ก็มาครับงานนี้ เออ โอ้ งานสุรินทร์ไม่มีแล้ววะเนี่ย ตัวแรงตัวแรง โอ้รถเยอะอยู่นะ น่าจะสิบกว่าคันน่ะ เอาหัวมานี่เลยครับ อุ้ย ทำไมหัวไปนู่นนะ เอาแล้วครับสี่สิบห้าจบเลย ไม่ต้องต่อแล้วนะสี่สิบห้าเนี่ย อืม เออนั่นแหละเอาหัวมานี่ โอ้ บังฝุ่นเสียทรงแล้ว อ่ะ ใส่เลยกระบะนิดเดียว อ่ะ จานโก่งตักไม่ได้หยุดเลยครับ เออบรรยากาศแถวนี้ อยู่ในป่าอยู่ในทุ่งนาครับ โอ้คันนี้ใส่แป๊บเดียวก็เห็นดินแล้วนะ อ้าวฝาท้ายเปิดอีก อืม ฝาท้ายเปิด ไป ยังเหลืออีกนะครับ เอาคันต่อไปครับโอ้ เอ็น พี อาร์ อีกแล้ว ไล่ไล่ไล่ หม้อใหญ่ครับ น่าจะโอ้พกเมียมาด้วย โอ้หกสูบเด้ดิ เปลี่ยนเครื่องแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ มีหัวปลาดุกซะด้วย โอ้ เสียงอย่างโหดครับ เอ็น วี อาร์ คันนี้ เอาหัวปลาดุกครับ อืม หก เอ็ม หกศูนย์ โอ้คันนี้กันชนไปหมดแล้ว ตามสภาพครับรถเก่าเนาะ อาจจะมีหลวมมีอะไรบ้างแหละครับ โอ้ รถรอรถรอ โอ้โห โอ้ เซียริน เออโอ้งานนี้ก็มาไป เซียรินเซียริน โอ้บางฝุ่นโหดจัด โอ้ เออ เบิร์นให้ฟังหน่อยไหมแรงครับคันนี้แรงจัดครับ อืม สวัสดีครับ มานี่แหละมาดูรถรอสวัสดีครับโอ้ วิ่งผ่านขนส่งไม่กลัววะนี่ อ่า ไป แปด อี ครับ โอ้สภาพรถเขายังสวยเลยครับ ปีหนึ่งยังนี่ น่าจะปีหนึ่งแล้ว อืมโอ้ หน้านี่ยกเขาบอกว่ายกห้านิ้วเลยคันนี้ สูงอยู่นะ โอ้มิชลินสี่เลย เล่น วิ่งผ่านขนส่งไม่กลัววะ ฮะ <laughs> เออ วันนี้ขนส่งปิดวันอาทิตย์ นั่งด้วยได้ไหม ฮะ ถ่ายได้ไหม อายกล้องวะ กี่เที่ยวแล้ว สิบสาม
สามเที่ยวสี่เที่ยวอยู่ไหน
อีความ อ๋อวิ่งสาย อ๋อ สามวันหมื่นบอกพี่วิ่งเนี่ย เอาเองบอกเนาะสามวันหมื่นเนาะ อันนี้ยกหน้าห้านิ้วเหรอ โอ้อย่างสูงอ่ะ ของผมยกสามนิ้วเอง แหนบกี่ตัวข้างหน้า สี่ อืมสี่ ปกติ สามนะ แต่นี่น่าจะเสริมอีกหนึ่งเป็นสี่ โอ้ยใส่แค่นี้เอารถฟอร์ดพี่มาใส่อีกไป <laughs> เออ วะ โอ้นี่ มาพอดีมาเลยมาเลย จบ เรื่องนี้จบ โอ้ สวยดีคันนี้ ก็ใส่งานเที่ยวทั่วไปแหละประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ้าว โอ้ดู คอกเลยเสมอหัวเลยครับ จงอางไม่ต้องมี อ่ะบายบายครับ สวัสดีครับ